ในกรณีที่นายจ้างรับแรงงานต่างด้าวเข้ามาทำงานนะคะ เขาจะต้องไปจดทะเบียนขึ้นทะเบียนกับกรมการจัดหางาน ขอใบอนุญาตทำงาน มี work permit นะคะ แล้วก็เขาต้องมีพาสปอร์ตเข้าเงินอย่างถูกต้องนะคะ เพราะว่าท่านรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานท่านบอกว่าอยากให้ทุกคนที่เข้ามาทำงานในประเทศเนี่ยเข้ามาแบบถูกต้องให้ทำให้ดำเนินการให้โดยเร็ว แต่ก่อนนี้ต้องรอ work permit นะคะในการเข้าทำงานเนี่ยรอหลายเดือน ห้วงเวลาที่จะดูแลเขาเรื่องการเจ็บป่วย เขาประสบอันตรายในช่วงนั้นอาจจะไม่ได้รับการดูแลเขาต้องซื้อบัตรประกันสุขภาพเอง มีปัญหาด้านนี้ที่มาเข้ามาร้องเรียนท่านรัฐมนตรี ท่านรัฐมนตรีก็เลยปรับแนวทางว่าให้ทางกรมการจัดหางานรีบออกเลขให้ก่อน เมื่อออกเลขให้แล้วเอาเลขนั้นมาขึ้นทะเบียนกับประกันสังคมเป็นผู้ประกันตนได้เลย สมมติว่าเข้าเข้ามาเดือนนี้ดำเนินการเอกสารเรียบร้อยหมดแล้ว สิบห้า ของเดือนถัดไปแจ้งเข้าและส่งเงินสมทบให้เขาเลยอย่างเงี้ยค่ะ
สร้างสรรค์หลักประกันดีๆ โดยสำนักงานประกันสังคม